กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติเลยเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวดีๆของทีมงานครูจากประเทศลาวเด้อเนาะที่เพิ่นได้ตื่นตาตกใจกับความเจริญของประเทศไทยเนาะซึ่งว่าทีมงานครูจากประเทศลาวเพิ่นก็ได้นำหลานหรือว่าลูกของเพิ่นนี่แหละไปรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกคนแล้วก็ได้ออกจากโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลแล้วก็กำลังเดินทางออกไปท่องเที่ยวหรือว่ากลับบ้านมาทางฝั่งลาวเนาะแล้วเพิ่นก็ได้พาชมความเจริญในระหว่างทางของการเดินทางเนาะเราจะเบิ่งว่าเพิ่นเจอสิ่งใดแด่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจตกใจกับอันใดแด่เนาะในระหว่างการเดินทางหั้นทุกคนและก็ความประทับใจของเพิ่นหลังจากที่เห็นความเจริญของประเทศไทยว่าเพิ่นจะรู้สึกแนวใดแด่แล้วเราจะไปรับชมรับฟังอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากช่อง YouTube ครูดอยซึ่งว่าเป็นครูอาสาอยู่ในฝั่งลาวเฮาเนาะเอาเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเพิ่นจะตื่นตาตื่นใจและก็ตกใจกับสิ่งใดแด่ไปเลย
โอ้ยาวเหยียดเลยโอ้
<laughs> ยาวเหยียดเลย
ความร้ายพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเสียงอะเนาะ
โอ้ เว้ยพี่น้อง โอ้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 
เป็นจั่งใดเนาะครูดอยเนาะ ตื่นเต้นบ่
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเห็น
เออ
สบายดี
สบายด
สบายดีสบายดี
ี
สบายด
ครูเนาะแล้วก็สีบายดีเด
สบายดีและสวัสดี้เด้อพี่น้องกะ
อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูดอยอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง คือมื้อนี้หลังจากที่ว่าเราตื่นตั้งแต่เช้าๆมาแล้วเนาะแล้วก็ได้มา
อืม
โรงพยาบาลอีกเทื่อนึงพี่น้องนี่
โอ้
คือมื้อนี้ค่อนข้างเป็นข่าวดีเนาะคืออาการของน้องเงิน
เออ
สักอันไหม
เออ
ดีขึ้นน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ
หายใจไม่ออกบอกตาเลย
แล้วก็มื้อนี้มันเราได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ
โอ
แล้วก็ต้อ้งท่าผลตรวจอีกทีเนาะคือมื้ออื่นเราจะมาหยังก็ว่าหยังภาษาไทยอ่ะ
วันจันทร์ มือวันจันทร์
เออมื้อวันจันทร์ประมาณมื้ออื่นเนาะมาหยัง
เออ
มาเอ็กซเรย์
เออมาเอ็กซเรย์น้องเงิน
อัลตราซาวด์
มาเอ็กซเรย์น้องเงินอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง
เออ
แล้วก็คือเดี๋ยวนี้เนาะ
อัลตราซาวด์หรือว่าอุลตร้าแมน
คือ มีอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่ามาจาก
อุลตร้าแมนนั่น
อืม
ชลบุรีกับอยู่กรุงเทพนะพี่น้องเนาะเพื่อมาเบิ่งอาการของน้องเงินแล้วก็มื้อ
โอ้ อืม
คุณหมอใหญ่
นี้น้องเงินก็ได้
หมอใหญ่
ออกจากโรงพยาบาลเนาะแล้วก็อ้ายเพิ่นก็ถือโอกาสนี้เนาะที่ว่าจะพา คือทีมงานของเรานั่นแหละ
เออ
หมดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะคือไปแบบโละสมเมืองแบบไปเที่ยวน่ะเนาะพอไปเปิดหูเปิดตาคือเขาว่ามันยัง
อืม
บ้านนอกเข้ากรุงเนาะ
ไปพักผ่อนหลังจากที่บุกหนักมาโรงพยาบาลมาหลายวัน
แม่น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 
อืม
เป็นแนวได้แล้วก็เราจะไปบ่อนได้แล้วก็ค่อยไปติดตามแล้วก็รับชม
เออ
นำกันไปยาวๆเลยนะพี่น้องเนาะนี่เนาะคือเดี๋ยวนี้แหละแม่นเฮากำลังออกจากต่อหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะพี่น้อง
เอาไปเบิ่งนะทุกคนเนาะ โอ
โอ้สำเนีย้งคุณเป๊ะมาก
เสียงหลายประจาน
เป๊ะมากเลย
เลย
<laughs> ก็ฝึกพูดตั้งนาน
เออ
อยู่อยู่ไทยโดน
เออ
โอ
ก็ก็ตูมฝั่ง้ฝั่งนู้นมันมีมันมีทางที่เที่ยวเยอะ
พี่น้องนี่เนาะ รถเยอะแยะเลยพี่น้อง
ได้ไปฝั่ง
<laughs> รถเจอแยะเอาไปเบิ่งเด้อนะว่าทีมงานครูมันจะตื่นเต้นบ่เนาะ
โอ้สอง ทองฟากทางนี่มี
กลางว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนะคุณท้ายคุณไม่ได้ใส่
มีตึกเนาะพี่น้องเนาะป้องเนาะ
เออ
นี่รถหลายพี่น้อง แล้วก็
เออ
ส่วนหลายก็จะเป็นรถรถยนต์รถใหญ่นะพี่น้องเนาะคือรถจักรเราจะบ่ค่อยได้เห็นมอเตอร์ไซค์เนาะไทยเขาเอิ้นว่ามอเตอร์ไซค์
เออ
กิโล โอ้คุณลุง
สะดวกสบายเนาะโอ
โอเคทุกคนเราขี่รถเนาะประเด็นเนาะ
้ อันนี้ทางจักเล่นวันนี้ฮะโอ้โหโอ้โหทำไมมันเจริญอย่างนี้
เออ
โอ้โห
โอ้โหแถวนี้มันอยู่ต่างจังหวัดบ่เนาะแถวจังหวัดเลยเนาะทุกคนน่าจะบ่แม่นกรุงเทพเนาะน่าจะเป็นต่างจังหวัดล่ะ
หนึ่งเลนสองเลน ดำเอาลาวทางกี่เลนครับ
เออ
หนึ่งสองสามอันนี้น่าจะ
น่าจะ
นี่ทำไมป้ายมันเหมือนกับนี่เลย
หา ฟังเขาอยู่นี่ไอ
นี่เลยสบายดีโฮมเลย
<laughs>
เออมันภาษาเขียนคล้ายๆกับบ้านคนเลย
ดีโฮ
โอ้พี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งไฟแดง <laughs> นี่น้องรถติดโอ้ติดยาวเป็นหางว่าวเลยพี่น้องเนาะ
ตลกดีเนาะทีมงานครูนี่เนาะ
หางหางว่าวคืออะไรครับพี่
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> พี่น้องโอ้เต็มเลยพี่น้องนี่
ว้าวผมจำได้อย่างเดียวเข้าไปห้องน้ำทีไรลื่นทุกที
โอ้ นี่พี่น้องโอ้รถติดพี่น้องโอ้โอ้นี่ไฟแดงบ่แม่นแต่ไฟแดงเด้แต่ว่าก้นรถก็แดงคือกันนี่ก็ต้อง <laughs> เอาสังเกตสังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่งก้นรถก็แดงคือกันเด้เพราะว่าไฟแดงมันต้องเป็นแดงหมดน่ะนะ
คนนี้ช่างพูดช่างจาจริง
โอ้ยติด ติด
<laughs>
เพียบ
อืม
โอ้โห
ผมพูดเพียบ
<laughs>
เมื่อยนะอะไรเมาแหวโอ้แล้ว
โอ้พี่น้องเนี่ย
หลายคนอุบเอา
ถนนหนทางแบบสะดวกสบายซื้อแบบมีหลายเลนนะพี่น้องเนาะมีหลายเลนหลายซอยแล้วพี่
ขนาดรถ
ผมตายเลยดิ
น้องเนาะนี่ โอ
รถก็มีส่วน้นะ
ทางข้างมั้งแม่พี่น้องนี่
รถ
เต็มแต่ตึกเต็มแต
รถไม่เข้ามาก็ยังบ่น่ ขี่รถนี่นะโอ้โห
อะไรวะ จะว่ายังไงวะเต็มแต่ตึกเต็มแต่โอ้ยอะไรวุ่นวายเลย
เต็มแต่ต้นไม้
เออ <laughs> โอ้รถติดอีกแล้ว
เออ
ดูดูดูพี่น้อง
อันเจริญรุ่งเรือง
ทุกๆช่วงห้านาทีจะมีรถติดพี่น้องเนาะ
ลิซิ่งลิซิ่ง
เออ
โอ
ยังไงวะ
้
ลิซิ่งเข้ามาลิซิ่ง ไม่รู้ไม่รู้
คือเดี๋ยวนี้ดัมบาวล่ากำลังอ่านภาษาอังกฤษ
ลิปซิ่งนี่คืออะไร
เออ
ลิสซิ่งเออไม่ใช่ภาษาไทยภาษาไทยเนาะยังแปลภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทยภาษาไทย
เกี่ยวกับอะไร
ลิสซิ่งมันมันมันเป็นเกี่ยวกับ ไอ้เขาเรียกอะไร เงินกู้อะ
อ๋อ
อ๋อ
จัด
อืม
จัดไฟแนนซ์จัด
โอ้ตึกสูง ไม่เคยเห็นตึกแบบนี้มาก่อน
ที่บอกว่าเกี่ยวกับรถ
<laughs> เอากู้รถ
<laughs> คือ
โอ้ติดอีกแล้ว
ครับ
โอ้โห
กำแพงเมือง
สองนาทีไม่ถึงสองนาที โอ
แต่มันก็ใช้ได้นะมันเป็นคำกริยาที่เหมาะสำหรับใช้กับรถเท่านั้น
้พี่น้อง
อืม
มันไม่ได้ใช้กับคำอื่นบ้านนี่ก็ได้
ลิสซิ่ง ลิสซิ่งเหรอ
leasing
โอ้พี่น้องเนาะเบิ่งรถ
นี่แสดงว่าเราก็ถูก นิดนึง
ถั่วถั่วในบางส่วน
มันใช้ใช้กับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บ่าวเราชอบซิ่ง
อ๋อ
นี่เนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งทางหน้าพุ่นพี่น้องโอ้เต็มพุ่น
ซิ่งอยู่ตั้งแต่ โอ้ผู้สาวผู้สาว
ยาวประมาณร้อยเมตรพี่น้องนี่
ได้ผู้ได้ผู้สาว
อยู่สิเด้อ ผู้สาวทางใดก็เฮาก็บ่สนใจแล้วเพราะว่าเมียเฮาเป็นที่หนึ่งแล้ว
อ๋อ
<laughs>
แล้วผู้สาวร้านกาแฟเมื่อกี้ล่ะ
อันนั้นที่สอง
<laughs> โอ้พี่น้อง
ตรงตรงใช่ไหม
ตลกดีเนาะมีความสุขขนาดนั้นม่วนขนาดเลยเนาะ
ตรงใช่ไหม
นี่
เออ
อ๋อมันน่าจะอันนี้น่าจะเป็นของค่าย
เชียงราย
ทำไมมันหรูหราขนาดนี้
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้ากรุงเทพจะขนาดไหนครับพี่
โอ้โห
ราชา
มันคนละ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 ขั้วกันเลยนะ
โอ้โห
คนละโห
อันนี้ว่าอันนี้อันนี้ผมว่าเจริญแล้วนะนี่ผมว่าสุดๆเลยนะนี่ที่กรุงเทพยังมากกว่านี้อีกเหรอ
ตึกนะตึกสามสิบสี่สิบชั้นตึกติดกันเลย
อ๋อ
ยาวๆๆคือคือจะไม่อ้ย่างนี้จะไม่ค่อยเห็น
โอ โอ
แต่สู้งสูงสูงอ่ะ
อ๋อ
อู้อะไร อะไรอะไรข้างหน้าข้างหน้า
ขัวแขวนขัวแขวน
แขวน
ครัวแควน
อ่าขัวแขวน
หมายหมายถึงว่าอะไร
ก็ขอแขวนไง
ก็ก็ก็ขัวแขวนครับ
หัวแขน
เนี่ยโอ้
<laughs>
สาธุเลย
โอ้
โอ้สะพานลอยใช่ไหมไม่ใช่
ขอแขวน
หัวแขน
มันจะลอยได้ไง
ความหมายมัน
อืม
อย่างไรอ่ะ <laughs> นี่พี่น้องติดอีกแล้วเนาะ ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
นี่นี่ครูคิวลองลองถามไอ้ไอ้ตมให้หน่อยว่าเอารถอย่างนี้เข้าผมทับต้องทำอะไรบ้างอะ
อ๋อรถที่เราเช่า
เป้านี่นี่รถรถนี้
นี่เนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งทางหลังนี่
ดอหรืออะไร
ทางหลังก็ติดยาวพี่น้องรถนี่
ไปสามคันนี้มันก็ซื้อทัวร์
นี่เนาะ
ทัวร์มันก็มามามา
นี่เบิ่งทางหน้าก็ยาวเหยียดพี่น้องนี่
รับสิทธิ์ว่าไปกับทัวร์เมื่อเซ็นรับรองให้มันก็ปล่อยไป
มันจัดการให้หมดแล้ว
เออแค่นั้นเองคือไม่ได้หมายความว่าทัวร์นี้ มันจะไปด้วยนะ
นี่เนาะ ไฟเขียวแล้วพี่น้อง
จุดโฟมมาสิเพราะว่าดอยตุงอะไรแถวนั้นเผื่อเผื่อติดใจเราจะได้ไม่ต้องลงมา
<laughs> ไม่มีที่ไหนไม่ติดใจเราพี่ถ้าเราค้นหา
โอ้พี่น้องนี่ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งอยู่ทาง ทางแคมทางเนาะพี่น้องนี่นี่ เขาจะปลูกแบบเป็นกกไม้ไม่ยังหู้นี่ โอ้แบบเลียนงามพี่น้องเนาะ
ไร่ชาสวน
แล้วก็สิ่งที่สำคัญพี่น้องเนาะคือที่ว่าเฮาเบิ่งอยู่ถนนหนทางพี่น้องคือ ความสะอาดพี่น้องเนาะคือจะบ่เห็นมีขี้เหยื่อมีถุงยางมีนั่นเนาะ นี่
อันนี้น่าจะน้ำแม่น้ำกกนะ
น้ำอะไร น้ำกบ ไม่ใช่มั้ง
สนใจเราโฆษณา
สักสักตัวไหม
โอ้พี่น้องเบิ่งรถติดพี่น้องนี่ เป็นยาวยีดเลยพี่น้องนี่โอ้
เราแอร์เย็นๆเขาแบบ แต่ขับรถยนต์กับขับมอเตอร์ไซค์มันก็ moment ก็ต่างกันเวลาเที่ยวอ่ะ
บอกเขาเลยเย็นเหมือนกันพี่ลมตีนะ
เพราะมันเย็นไม่มันมันไม่ร้อนนะมันเย็นนะมันเขาสึกปตท
ปตท
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ขนาดอยู่ต่างจังหวัด
อ้าวรถขึ้นดอยได้ด้วยดูดิ นั่นนั่นนั่นขึ้นดอยได้ด้วยรถ <laughs> โอ้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเบิ่งทางหน้าแบบทางมันซื้อไปพี่น้องเนาะแล้วก็รถแบบไปเป็นค่อนข้างเป็นระเบียบเนาะ บรรยายหน่อยดิบ่าวดำ
มันก็โค้งอยู่ บอกมันซื้อ
ใช่ครับ น้าวอ่ะ
โอ้
แถวนี้เจริญเนาะ
สุดสายตาเลยเห็นบ่
ครับ ไออัพไออัพก็ไปมันไฟมา
ผู้ใด
ภรรยา
โอ้ยมีอยากกับฟอก
นาจะว่า
พี่น้องนี่เบิ่งบนนี่ งามหลายพี่น้องบนนี้นี่ นอกจากเส้นทางจะสะดวกสบายแล้วก็เป็นทางเพียงพี่น้อง และอยู่ทางเทิงมันนี่พี่น้องเบิ่งไหมจะมีดอกไฟเต็มเนาะคือกลางคืนมันน่าจะ หุ่งหมดตลอดเส้นทางนะพี่น้อง
พวกมอเนาะ
มันจะบ่มืด
นะครับ
โอ้โห
หมู่เพราะหลังมามันไม่เขาออกอยู่
<laughs> นี่พี่น้องว่าแคมแคมทางพี่น้องนี่จะเป็นกกไม้แล้วก็ดอกไม้งามๆพี่น้องตามตลอดเส้นทางเนาะ
ลงมาไหนพี่อัด
นะครับ
มันมีป้าย
นี่เลย
ไอ้พระธาตุ
พะเยา
พระธาตุอะไรจอมดอยกิติอะไร
สนามบินเชียงราย
พะเยา
เราจะไปหาแม่ใช่ไหม
จังหวัดเชียงรายว่าดีเนาะแถวเชียงรายเนาะ
แม่สาย
ภาคเหนือนี่เนาะ แถวภาคเหนือนี่เนาะแถวภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ
รถติดอีกแล้ว
รถหลายหลายเนาะ
พี่อา
แม่นแม่น
เราจะเดินทางกี่กิโลครับ
สามสิบสี่
สามสิบสี่โอ้โห
สามสิบสี่ไปถึงไอ้ไอ้นี่นะไม่ช้า
อ๋อโอเคโอเค
ร้านอาหารก่อนเลย
โอ้พี่น้องนี่ทางหน้านี่จะให้พี่น้องเบิ่งรถติด โอ้ยาวเหยียดเลยโอ้รถความลายพี่น้อง โอ้เว้ยพี่น้อง โอ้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  ทำไมมันเยอะขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเห็น
ครับ
โอ้พี่น้องวันนี้ งามที่สุดเลยวันนี้นะ นี่นะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เดินทางหมดระยะหนึ่งนะพี่น้องก็คือตลอดระยะเส้นทางที่ว่าเราเดินทางพี่น้องคือจะสังเกตคือ ประมาณสองสามนาทีก็จะมีแบบรถติดพี่น้องนี่ความลายนี่ จะให้เบิ่งทางหลังเนาะคือติดยาวพี่น้องนี่
เนี่ยถ้าถ้าคุ้มถ้าคุ้มถ้าคุ้มไม่ขาดทุนนี่เขาใช้คำคุ้มที่นี่ป่ะบ้านเราไม่ไม่น่าใช่
โอ้พี่น้องนี่นี่
อันเดียวกันครับ
ยาวเหยียดเลยพี่น้อง
ชื่อเรียนดี
ให้
ครับ
ให้เบิ่งทางนี้นะพี่น้องนี่
ตุ๊กตุ๊กบอกว่าเสาไฟฟ้าในล้านสองก็แสนแสนสองประมาณนั้นแหละ
แสนสองไม่อยู่ แสนสองไม่อยู่
แสนสองไม่อยู่
ไม่อยู่
น่าจะล้านสองเลย
คือมัน มัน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 ง่ายอ่ะ
อ๋อครับพี่
แต่คือเหมือนว่าเราเราเรามองมูลค่ามันมันดูมันจะไม่แพงใช่ป่ะ
นี่นะพี่น้องก็จะประมาณนี้พี่น้อง
ใครทำธุรกิจโอเค
คือตามตลอดในเส้นทางที่ว่า เราขี่รถมาเนาะขี่รถไปเนี่ยก็ เดี๋ยวนี้เราก็ยังบ่ฮู้ว่าเราจะไปฮอดไส คือเรายังบ่ฮู้จุดหมายปลายทางเนาะเพราะว่าอายเพิ่นจะเป็นคนที่ว่าพาเราไป
เรื่อย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เราก็ได้แต่นั่ง <laughs> แล้วก็อายเพิ่นละแม่นขับรถ <laughs> เนาะเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง
เห็นแต่สาวๆในหัวมีแต่สาว
เห็นแต่สาวๆเนาะ อ๋อฟูคิวด้วย
เหมือนกันครับ
ตกลงจะไม่พูดอะไรเหรอ
ครูดอยนี่มีแต่เมีย
ใช่ใช่ใช่
ในกล้องนี่มีแต่เมียนะครับคุณดอย
ผมไม่อยากพูด ถ้าผมพูดแล้วผมอยู่ไม่ได้ เมียผมรู้
ก็ก็ไปด้วยกันนี่
<laughs> มีความสุขเนาะทีมงานนี้
พูดอะไรนะดิ
ดอยพูดอะไรวะ
ให้ผมพูดอะไร
คุณคุณก็เกริ่นมาดิ
คุณก็เอาบทมาสิ
นี่นะพี่น้องคือเดี๋ยวนี้แหละมันให้พี่น้องสังเกตเบิ่งแต่ละคนแบบอารมณ์ดีพี่น้องด้วยนะเพราะว่าจะได้ไปพักผ่อนหลังจากที่ว่าเราอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นหลายมือเติมเนาะ <laughs> จนว่านี่นะจนว่าน้องพัดแล้วก็พอท้องว่อนจนว่าจะเป็นจบมอแล้วพี่น้อง <laughs> นี่น้องเงินก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะจนว่าเรื่องกับเข็มอันสักยาเลยเนาะ เป็นอะไรตลอดเส้นทางที่ว่าเราเดินทางมานี่คือถนนหนทางมันจะได้
สุดยอดจริงๆแต่ผมไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
ผมเห็นแต่ผู้สาว
ผมไม่ผมเห็นแค่ข้างหลังพี่มันใช่
บ่มีหยังว่าละติ
อ่าฮะ
บ่มีละติ
ก็คุณไม่ให้ผมพูดอะไร
อ่าก็พูดเลยไม่มีแล้วไม่มีจะสรุปเลย ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปตัวนี้เนาะเอ่อไว้ว่าเราจะไปพักผ่อนอยู่บนใด แล้วก็ผู้โดยค่อยอัปเดตไปแต่ละระยะเนาะคือเราจะพบกันในคลิปต่อไปนะเนาะคือคลิปนี้มันจะยาวไปแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พวกเราหมดทั้งทีมงานเนาะก็จะได้ลาพี่น้องไปสำนี้เนาะ
เฮ้ยเมากาแฟ
สำหรับมื้อนี้พวกเรากล่าวคำว่า
ต้องแก้ด้วยเบียร์
สบายดี
สบาย
สบายดี
เนาะ เอาเป็นยังไงเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวของอ่าทีมงานครูดอยที่เพิ่นได้อ่ามีโอกาสเดินทางไปเห็นความเจริญของประเทศไทยเนาะดังที่เราเห็นในระยะการเดินทางของเพิ่นเพิ่นก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นนะบ่ว่าจะเป็นถนนหนทางรถรางพาหนะที่แล่นไปมาในท้องถนนเนาะบางครั้งก็มีรถติดที่ว่ายาวเหยียดเนาะเฮ็ดให้อ่าครูดอยเพิ่นก็รู้สึกตื่นตกใจกับสิ่งที่เห็นเนาะรวมทั้งตึกอาคารป้ายโฆษณาอีหยังหลายๆอย่างที่เพิ่นบ่ได้เห็นมาก่อนทุกคนมันก็เป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็เป็นประสบการณ์อันใหม่ที่ทีมงานของครูเพิ่นได้ไปเห็นตัวจริงมาเนาะบ่าวลุยก็สังเกตเบิ่งทีมงานของเพิ่นในระยะการเดินทางก็รู้สึกว่าม่วนซื่นเฮฮาลมกันแบบหัวม่วนหยอกกันไปจังซั่นจังซี้ทุกคนมันก็เป็นบรรยากาศหนึ่ง ที่ว่ามีความสุขแล้วก็เป็นสีสัน เพื่อบ่เฮ็ดให้เราซีเรียสหรือว่าเครียดในการเดินทาง มันก็เป็นสิ่งดีๆเนาะ ขนาดบ่าวลุยเบิ่งผ่านหน้าจอบ่ได้ร่วมกลุ่มของเพิ่น <laughs> ก็ยังรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ยิ้มตามตลอดคลิปเลยเนาะทุกคน มันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บ่าวลุยอยากจะนำเสนอแล้วก็มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ แล้วก็เรายังได้ฟังถึงความรู้สึกของทีมงานของครูดอยที่เพิ่นได้เห็นความเจริญของประเทศไทยเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเห็นวิดีโอนี้ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาโอ้ลมกับบ่าวลุยได้เด้อ ถ้าบ่าวลุยเฮ็ดหยังผิดพลาดไปหรือว่าเว้าอันใดบ่แจ้งบ่เหมาะบ่สมอีหยังก็ตักเตือนตำหนิติชมบ่าวลุยได้เนาะ บ่าวลุยยินดีต้อนรับเอาคำตำหนิติชมของพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะปรับปรุงตัวบ่าวลุยเองให้มันดีขึ้นต่อไปแล้วเนาะทุกคน สำหรับวันนี้เนาะบ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากเพียงเท่านี้เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย